สำหรับการจัดกิจกรรมตักบาตรปันสุขเติมชีวิตให้ปัง ต้อนรับนิสิตใหม่ เค ยู แปดสิบห้า จัดขึ้นณอาคารพุทธเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน กรุงเทพมหานคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้นิสิตใหม่ ได้เริ่มต้นชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ด้วยการสั่งสมบุญ สร้างทานบารมี เสริมสิริมงคลต้อนรับปีการศึกษาใหม่ โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนิสิตเข้าร่วมพิธีกว่า สามร้อย คน โดยได้รับความเมตตาจากพระไพฑูรย์ สุขิโต รองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเยาวชนโลก เป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากดอกเตอร์ดำรงค์ ศรีพระราม รักษาการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานจากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมให้พรเป็นภาษาบาลี แก่ผู้เข้าร่วมพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคล หลังจากนั้นคณะสงฆ์นำโดยท่านประธานสงฆ์และพระมณฑร สิริทโร ประธานกรรมการบริหารงานเครือข่ายอุดมศึกษา สถาบันพัฒนาเยาวชนโลก พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้แปรแถวเพื่อรับบิณฑบาตจากคณาจารย์ บุคลากรและนิสิตใหม่ โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธาและความปลื้มปิติ โดยนิสิตใหม่ เค ยู แปดสิบห้า ได้พร้อมใจกันนำข้าวสารอาหารแห้ง มาร่วมทำบุญกันอย่างอบอุ่น ซึ่งกิจกรรมตักบาตรเช่นนี้จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ ตลอดปีการศึกษาในทุกวันพุธ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง แปดนาฬิกายี่สิบนาที ณ อาคารพุทธเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยกิจกรรมตักบาตรปันสุข เติมชีวิตให้ปัง ไม่เพียงแต่เป็นการปลูกฝังศีลธรรมให้กับนิสิตนักศึกษาใหม่เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงเจตนารมณ์ของชมรมพุทธศาสตร์ ในการสนับสนุนการพัฒนานิสิตให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีต่อไปค่ะ